โอ้บ่ได้
สวัสดีครับ FC สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับพ่อแสงเนาะครับ FC เนาะเป็นผู้ที่ฝันแม่นครับออกจากโรงพยาบาลครับป่วยเพิ่งฟอกไตใหม่ๆครับไปโรงพยาบาลมากลับมากับฝันดีทันทีว่าซั่นครับ FC งวดที่ผ่านมามีโชคนะครับถือลอตเตอรี่2ใบว่าซั่นครับ ในลอตเตอรี่2ใบโอ้ยแต่เสียดายแทนคุณพ่อครับถือแต่บ่ได้เงินบ่ได้เงินครับบ่ได้แนวใดก็คือเอาลอตเตอรี่ไปใส่ในกระเป๋ากางเกง ลูกหลานเอากางเกงไปซักครับพ่อเทือง
โอ้
ผัดลอตเตอรี่ผัดมุนบาทนี่
มูลมันก็บ่ได้แล้ว
โอ
คัน้เฮาได้ถ่าย
ยเนาะครับเนาะ
คันเฮาได้ถ่ายคลิปถ่ายรูปไว้ได้อยู่
ครับ
บ่ได้ถ่ายแหล้ว
อืมครับ
บ่ได้ถ่ายมันก็บ่ได้เลยเนี่ย
เพราะ
แม่นแม่นแม่น
เขาโรงบาลไง
อืมเดี๋ยวสิมาถามว่างวดนี้เด็ดๆเป็นตัวใดเนาะครับเนาะอ่ะพ่อเทืองเป็นจังไดครับพร้อมยังครับ
พร้อมแล้ว
ครับสวัสดีครับพ่อแสงครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
คุณพ่อแสงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะพ่อแสงสวัสดีค่ะ
อัน คุณพ่ออันให้เหยียดขาก็ได้เด้อครับคุณพ่อเพราะว่าเพิ่นปวดขา
เอาตามสบายเลยพ่อเอาตามสบายเลย
ตามสบายเลยครับฟอกไตมาใหม่ๆครับ FC เนาะ ซื้อลอตเตอรี่เท่าละหลายเราก็เด่นเอางวดก่อนๆเป็นจังไดครับเว้าให้ FC ฟังแหน่คือบ่ได้เงินแนวใดก่อครับถูกตัวใดก่อครับคุณพ่อ
ถูก54
ถูก54บ่ครับ
เออ
อืมฝันแนวใดครับเล่านิดๆนิดๆแหน่งวดก่อนนั่น
โอ้งวด54
ครับ
ถูก54ฝันเห็นแมว
ฝันเห็นแมว
54
อืม เลขแมว5494ก็ว่า
อ๋อก็แม่นทั้งสองตัวนี่
ก็ทั้งสองตัว
ได้ทั้งสองใบ
14 14 54
บ่ได้ทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ทั้งบนทั้งล่าง
แม่นเพราะว่า
54 14 54 94เลขแมวเนาะ
อืม
ก็ได้
ทั้งบนทั้งล่างบ่ครับคุณพ่อแสง
ทั้งบนทั้งล่างหั้นซื้อแต่ล่างบ่ได้ซื้อบนเพราะมันฟอกไต
ฟอกไต
บ่ได้ไปซื้อ
โอ
คันซั้น้ก็ซื้อทั้งล่างทั้งบน
ดีหลายดีหลายเอ้า ถือว่าฝันแม่นผู้หนึ่งครับ งวดนี้ล่ะครับ
งวดนี้ฝันว่ารถคูโบต้าคันเก่านั่นคืนมา รถคันเก่ามัน รถ3โอ้131เลขมัน
รถคูโบต้า131
131
รถอีหยังพ่อรถคูโบต้า
รถ
รถเกี่ยวเฮาบ่ได้รถไถ
รถไถนา
โอ้รถไถคูโบต้า
ทะเบียนบ่ครับนี่
131อันเลขอยู่หางมัน 131
โอ้เลขอยู่หางทะเบียน
โอ้พ่อ
เลขแฮงมันนั่น5 9.5เลขแฮง
95แรง
9.5แรง
อืม95 95เขียนลงไปเลยครับ 95
แต่ว่าแต่ก่อนพ่อเคยมีรถคูโบต้าคันนี้
ก็เลย มีอยู่
บัดนี้ได้
เขา
ขายเขาเจ้าบ่
ขายไปเห็นเอา
อ๋อ
คืนมาเพิ่นว่า
ครับ
อืม
แล้วสิซื้ออยู่เด้อให้เขาไปซื้อให้วานนี่131
131บ่พ่อ
เขาหาบ่มีว่าซั่น
อืม
จั่งว่า ฝันมาก็มาได้กบตัวบักใหญ่หนึ่งก็มาออกว่าสิซื้อ อันนั้นเลขกบเลยว่าสิซื้อ94เลข โอ้ว่าสิซื้อ64เลขกบว่าซั่น มันบ่ออกเลขลาวเด้อบ่ได้ซื้ออันสิซื้ออยู่ดอกคือ เลขลาวก็เลย เทื่อมันออก
ของงวดนี้บ่ครับผมพ่อ
งวดนี้ล่ะ
อ๋อ 64
งวดนี้ล่ะ 64ข้อยมันออกแล้วมันออกเลขลาวแล้ว
เอาไปยังเอาเลขรัฐบาลไทยนี่แหละครับ64เนาะ
เออ 64ก็เท่านั้นแหละ
ครับฝันว่าได้กบ
ไปจั่งใดพ่อคือไปได้กบไปเฮาตั้งไปหาบ่
ฝันนี่แหละทั้งปรากฏว่าฝัน ว่าใส่เบ็ดก็ได้ปลาดุกตัวหนึ่ง กับกบใหญ่ตัวหนึ่งก็เลยว่าเอากบนะว่าซั่น
อืม
ได้แต่กบใหญ่ตัว
เอาปลาดุกบ่เอาซะบ่บัดนี้
ปลาดุกเธอบ่ทันได้เอา
ปล่อยบ่หรือจั่งใด
นอนหัวเมื่อก่อน
อ๋อเฮากำลังเอากบมันซะพอดีก็ว่าสิเอาปลาดุกอยู่แต่ว่าพอดีก็หูเมื่อก่อนก็เลยแสดงว่าได้แต่กบ คือตีเป็น94พ่ออ๋อตีเป็น64พ่อ
เลขตำรา
64เลขตำราลาวเด้24 64
อ๋อ อ๋อถ้าฝันว่าได้กบนี่จะเป็น64อ๋อครับ
24 64
24 64
24ก็มีบ่ครับ
24ก็มีเด้
เอาเขียน24ลงอีกนะครับ
อืม
อันตัวนี้131นี่เป็นเลข
เลขทะเบียนรถ
ทะเบียนรถคูโบต้าเป็นเลขในเครื่องมันแล้วก็9.5นี่เป็นเลขแรงม้า ครับอันนี้คือฝันจับกบนี่เป็นตัวเลขคือ2ตัวเน้นๆนี่ก็คือ24กับ64เนาะครับ
64
พอเทือง ครับ
อ๋อประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้ครับ
FC เข้าใจบ่ครับเขาบ่เข้าใจเดี๋ยวพ่อเทืองสิย้อนให้ฟังเนาะ
ครับ
พ่อเราฝันเราแต่เก่าเราเคยมีรถคูโบต้ารถไถนาคูโบต้าบัดนี้เพิ่นก็อาจจะใช้ไปโดนแล้วเพิ่นก็อาจจะขายเปลี่ยนใหม่หรือจั่งใดเนี่ยเนาะครับผมเนาะแต่ว่าเพิ่นฝันว่าได้รถคันนั้นกลับคืนมาครับผมรถไถคันนั้นกลับคืนมาเพิ่นก็เลยว่ามั่นใจว่าเออว่าอาจจะเป็นเลขอยู่หางรถไถบ่
ครับ อืม อืมครับ
131กับ95ครับผม บัดนี้อีกคืนต่อมาพ่อเรามาฝันว่าได้จับกบไปใส่เบ็ดบ่แม่นว่าจับหรอกครับไปใส่เบ็ดถือทั้งกบทั้งปลานั่นล่ะแต่พ่อเรากำลัง จับเอากบกับหูมือเลยบัดนี้ก็แสดงว่าได้แต่กบเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับ ครับผม
เพิ่นได้ตีเป็นเลขทำนายฝัน
64
เป็น64กับ24มันคล้ายๆกับงวดที่ผ่านมาที่เพิ่นฝันเนาะ
ครับ
เพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็ตีเป็นเลขทำนายฝันล่ะฝันเห็นแมวเนาะพ่อเนาะงวดก่อนนี้เนาะ อันนี้แมวตีเป็นเลขเอาเลขทำนายฝันมาซื้อครับผม94กับ54งวดนั้นมันออก394บ่ฮะ3ตัวแม่นบ่
จังว่า <chuckles>
394นี่หยังนี่เราบ่เที่ยก็จำบ่แม่นเนาะแต่ว่าจำได้อยู่ว่า94กับ 54เอ้าถูกทั้งล่างทั้งบน
ครับ <chuckles> ครับ ครับผม
คันแม่นบ่ได้ออกจากโรงบาลมาทันนั่นก็แม่นได้94นำนะ
โอ้เพราะว่าสิซื้ออยู่หันเขาไปขายอยู่วันซะอยู่หันแม่นบ่พ่อ
เออ เออ
อ๋อ
ครับ 24กับ64ตัวนี้ ครับ
ว่าหั้นมันซื้อไว้แต่โรงบาลพู้นบ่ทันได้ออกมานั่น ก็ซื้ออยู่64 64นี่ซื้อ200บัด54ผัดบ่ซื้อว่าซื้อเลข
ครับ
อันนี้แล้ว
ซื้อลอตเตอรี่แล้ว
ลอตเตอรี่แล้วบ่ซื้อดอกไปว่าซั่น
อ๋อ
ซื้อแต่ 94มันมาออก64
อ๋อ ออก 54
ออก 66
ออก54
ก็94
ก็ 54
ครับ ครับ
FC เพิ่นเบิ่งแหน่ครับผม
ตัวเลขครับคุณพ่อ
เอาพ่อยกให้ FC เพิ่นเบิ่งแหน่ครับ
ยกตัวเลขให้ FC ไว้แคปหน้าจอเนาะครับเนาะ
นี่เด้อ
ยินแล้วนะยินแล้ว
ตัวเลขของพ่อแสงครับ FC เนาะเป็นหางรถไถครับเลขหางรถไถก็คือ131131ครับเลขเครื่องนี่ก็คือ 9.5 9.5 ครับ FC ส่วนตัวเลขจับกบเนาะครับเนาะเป็น
พ่อเงยหน้าขึ้นเลยพ่อ
24 ครับเป็น 24 หรือว่า 64 ครับลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับงวดวันที่ 1 เมษายนพศ
เด้อพ่อเด้อ
2568 เนาะขอให้มีโชคใหญ่ครับกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับมื้อนี้ครับบ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด กับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ